สวัสดีต้อนรับสู่ช่อง Aceto Channel ครับ วันนี้ก็พบกับเกม Konosuba กันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะมาการพูดถึงรีวิวตัวละครก่อนที่จะ เข้าเซิร์ฟ global ในเร็วๆนี้นะครับ ก็ หลักๆตัวละครที่จะรีวิววันนี้ก็จะเป็น ตัวละครที่ติด meta ในอนาคตหน้านี้ของเซิร์ฟ global นะครับ ไม่ใช่ตัวละครไหนเลย คือตัวละคร แบบอยู่ในตู้ limited นะครับ มันจะเป็นตัวละครอยู่ในตู้เทศกาล ก็คือตัวละครยุนยุน
輝く
ปีใหม่ เอ๊ะ ไม่ใช่ปีใหม่ ยุนยุน
の里の夏の風物詩ね。
ยุนยุนยูคาตะนะครับ ตัวนี้เป็นตัว meta นิยมการใช้งานในทีมเวทของธาตุมืดกันเยอะมาก สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวนี้เก่ง ทาง เด่นทางไหนบ้างก็ หลักของน้องยุนยุนยูคาตะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครที่จะมีประโยชน์ในกับ meta ธาตุทีมเวท ข้างหน้า คือหนึ่งเด่นๆเลยคือน้องมี skill ลด เวลา cooldown ให้กับเพื่อนร่วมทีม กี่วิไม่รู้แต่เป็นตัวที่ ติด meta ในอนาคตแน่ แต่ น้องจะ เด่นได้ต่อเมื่อมีตัวละครท่านผู้นี้เข้าเกม ผมหาไม่เจอไม่เป็นไร ก็คือจะเป็นท่านไอซ์
アイテムだけでなく。
ท่านไอซ์4ดาว แต่นี่ท่านไอซ์3ดาว คือหลักๆ meta ธาตุมืดเขาใช้ ท่านไอซ์กับยุนยนในการลง arena กันเยอะมาก เลยเป็นที่มาทีมเวท จาก กายภาพก็จะเป็นเวทล้วนๆในอนาคตหน้า ท่านไอซ์จะทำให้ยนยุนมีจุดเด่นขึ้นมา เนื่องจาก ถ้าผมจำไม่ผิด skill ของท่านไอซ์ตัวสีดาวมันเก่งมาก skill แรงด้วย ทำให้ท่านไอซ์ถึงต้องมียุนยุนเข้าในทีม เลยเป็นจุดเด่นให้ยุนยุนเล่นได้ และการ เอาแบบนี้ท่านไอซ์อาจจะเข้าในเดือนหน้าของโกบอน แต่ถ้าไม่เข้าอาจจะเป็นเดือนมกราแทน ต้องดูก่อนว่า ตัว เนื่องจากเขาหยุด patch ไปหนึ่งสัปดาห์ทำให้การเอาตู้เข้าเนี่ยอาจจะยากขึ้นมาจากโคโรโบ ก็เลยคิดว่าอาจจะเข้าเดือน เดือนหน้าธันวาคม หรืออาจจะเป็นเดือนอื่น ที่ต้องดูก่อนว่าตู้นั้นมี ก็คือเขาจะเลี้ยงเป็นตามตู้เทศกาลของแต่ละเดือน เช่นเดือนชุดว่ายน้ำก็จะเป็นเดือนประมาณกันยายนพฤษภาคมอะไรแบบนี้ แต่ท่านไออาจจะเข้าประมาณธันวาคมอะไรแบบนี้ก็ได้ ก็นั่นแหละ คือยุนยุนเนี่ยเป็นตัวที่เก่งนะครับ
その後はお庭で夕涼み。
เป็นตัวละครที่เก่งมากอีกตัวหนึ่งที่แนะนำ เอาไปใช้งานครับ เปิดเลย ผมแนะนำเพชรราวๆจัก 20,000 เพชรน่าจะเปิดได้ แต่ใครที่ไม่มีเพชรพอจัก 20,000 ก็สามารถข้ามไปก่อนก็ได้ รอตู้ rerun แบบตู้ limited ที่รวมตู้ของตัวละครเทศกาล ชุดนักเรียนชุดยูคาตะ ชุดคริสต์มาสอะไรแบบนี้มันจะมียุนยุน ที่รวมอยู่ในนั้นด้วย อาจจะ รอตรงนั้นก็ได้ หรือใครที่ รอท่านไอซ์อยู่ก็เปิดตัวนี้ก่อนก็ได้ เพราะมันเป็นตัวที่ ติด meta เป็นหลัก เดี๋ยวผมจะสาธิตกับ ทีม น้องโล่ได้ เนื่องจาก ตัวละครตัวนี้
いざ出発。
มันสามารถเล่นทีมกายภาพได้ครับ เพราะมันมี skill cooldown แต่ จะไม่ใช่เด่นเรื่อง ทำ damage แต่เด่นเรื่องทำให้ตัวละครทีมเรา เล่นได้ง่ายขึ้น นั่นเองก็ผมจะเป็นทีมนี้เลยแล้วกัน ยุนยุนนะครับ เป็นหลักคือเน้นเป็นหลักนะสำหรับใครที่เล่นนะ ใน arena เขาจะชอบกด skill อันนี้หลัง skill ที่ไม่ได้ใช้ skill แบบนี้แนวแบบนี้ กด skill แบบ เช่น เอมิเลีย ถ้าเรากด skill 2 skill 1 skill 2หมดแล้วก็ คือทุกตัวกด skill หมดแล้วสามารถกด skill นี้ทำให้เวลา skill ของเราเร็วขึ้นได้ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นสาธิตแบบ กดแบบไม่ auto แล้วกันจะสาธิตให้ดู แต่ไม่รู้ว่าจะตายเร็วหรือเปล่าเพราะอันนี้เป็นระดับปานกลาง เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ เริ่มต้นเรากด skill เพิ่มเกจก่อนแล้วก็ skill นี้
私に任せて。
ครับ ต่อไปครับก็คือเรากด skill ให้หมดเลย
何でもするわ。
skill ทั้งหมดมันจะลด cooldown ไปประมาณครึ่งหนึ่งประมาณสัก4 วิ 5 วินะ ทำให้เราใช้ skill เร็วขึ้นแต่ ถ้าใช้จากทีมที่เป็น cooldown นานมันจะทำให้ skill ใช้ ช้าหน่อย แต่เรากด skill ไปหมดก่อนนะ มันก็จะแป๊บเดียวนะครับ จาก18 วินะครับเดี๋ยวลองจาก18 วินะ ลดไปครับ
観念しなさい。
จาก22เป็น7ประมาณ5 วิครับเห็นไหม ก็ skill ทำให้ cooldown เร็วขึ้นด้วยอะไรแบบนี้ ตัวน้องจะเป็น meta จากทีท่านไอซ์ดีมากเลย นี่คือสาธิตของ skill ของยุนยุนนะ สำหรับใช้งาน ก็หลักประมาณนี้เลย การรีวิวแบบนี้ก็ดี
もう終わっちゃった。
ก็ เป็นตัวละครที่ติด meta กันเยอะมากครับก็แนะนำ ไปเปิดหา
好きなメニュー。
ยุนยุนได้เลยครับ ใครที่เพชรน้อยก็คิดแผนเอาเองว่าจะเปิดดีไหม เพราะเนื่องจากตัวนี้เป็นตัว ละครเทศกาล ตัวละครเทศกาลคือแบบเป็นตู้คริสต์มาสฮาโลวีน วาเลนไทน์ปีใหม่แบบนี้มันจะเป็นตู้ มันจะมีตู้ rerun ให้เราเปิดพวกนี้อยู่แล้ว หรือรอตู้เลือกก็ได้ครับมันจะมีตู้เลือกในอนาคตอยู่ก็คือตู้เลือกว่าเราจะเลือกตัวไหนตัวละครเทศกาลตัวไหนดีเราก็สามารถเปิดได้แต่ ใครเป็นสายเติมก็มันจะมีโอกาสที่ได้น้องอยู่แล้วเพราะมันจะมีตู้เลือกแบบสายเติม หลักการรีวิวมีแค่นี้เลยครับตัวละครยุคตะ
の爆裂魔法。
ของน้องยุนยุนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำให้เปิดหากัน นั่นเองโอเควันนี้ก็ไว้เจอกันนะครับกับคลิปเกม Konosuba เซิร์ฟโกบอลนั่นอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันกับเกม รอบ วันต่อมา ไม่ใช่วันต่อมาคือ คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผม